เอาละครับสวัสดีครับนะนะ ตอนนี้ก็ เข้ามาอยู่หมายโหดอีกแล้วนะครับหมายต้นฉำฉา หมายโหดครับผมนี่ครับ ตีได้รอบเกาะครับผม ใครมีใจก็ตามมานะครับ ผู้ร่วมชะตากรรมครับผม วันนี้มากันสี่นายครับ อยู่ในป่านู้นก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมผลงานกัน กับ ช่างโนสายเยอะ เหยื่อดีตีแน่นอนหวานเจี๊ยบ ครับดูของลำบากครับผม หมายโหดหมายโหดครับผม นี่ครับหมายโหดครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บอกแล้วเหยื่อมันเด็ดครับ โอ้โหดูครับดูครับ
ไปต่อแดงเข้ามานุ่มเอ้ย
โอ้โห
นุ่ม
จะหนีจากมันน่ะ
อือหือ
ก็ดึงของมึงก่อนนะไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
อือหือ นี่ครับดูไซส์ครับ นี่ครับโอ้โหเด็ดจัด
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง <laughs> หวานเจี๊ยบครับผม สุดยอดสุดยอดครับ
อ้วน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 
โอ้โห เอาอีกแล้วครับผม เฮ้ยมันมีตอตรงนี้เฮ้ย เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับผม เฮ้ยต้องขึ้นเรือครับผม เรือใหม่ได้ใช้การเลยครับ ไปแล้วครับผม ที่เก่าเวลาเดิมครับ ใครจะตีก็มาตีเด้อตีได้หลายคันเด้อตรงเนี้ย <laughs> เอาละครับเรามาลุ้นกัน
ลุ้นนะฮะลุ้นไซส์ลุ้นไซส์กันเดียวไซส์เรียบร้อยสิครับแบบนี้ หวานเจี๊ยบมาแล้วครับ
เรียบร้อยครับผมแหมสุดยอดครับเฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้า มือเยอะนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับผม ไซส์ตึงมือครับตึงมือ ตึงนึบ ยี่ยะ
ไซส์ใหญ่อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยโดนอีกแล้ว อยู่ไงวะ
ในกระชังหรือเปล่า
เหยื่อไม่แตกแดกเฉยครับ เรามาดูไซส์ครับผม นี่ครับ ฉลองเรือใหม่นะครับผม สองตัวซ้อนครับ นี่ครับโอ้ยต้องขอบคุณนานาครับผม ถ้าไม่ได้นานานี่ผมแย่เลยครับ
มันก็ต้องเสียตัวแหละครับ
เฮ้ย เฮ้ย
มันก็ต้องมีกันบ้างนะ
มันต้องเสียตัวใช่ไหมมันก็ต้องเสียตัวแหละครับ
สุดยอดครับนี่
จะปวดแขนหน่อยนะครับ
ยะ
ปวดแขนโอ้พอได้เลยนะ
นี่ครับไซส์สวยครับดูครับดูครับนี่ครับชมหน้าเฮ้ยหล่อเลยครับ
หกโลอยู่ ไซส์หกโลอยู่
สุดยอดครับสุดยอดเฮ้ย
รู้เรื่องบอลเรือซิ่งครับบอลเรือซิ่งบอลเรือซิ่ง
เอาเรื่องแล้วฮะ หกโลหกโลได้อยู่
นี่ครับ
ไซส์หก
ใหญ่จริงๆครับ นี่ สุดยอด ครับผมนะอาร์ตเอาแล้วครับ ของแท้แน่นอนครับผม
ที่
มาแล้วมาแล้วอาร์ตเว้ยเฮ้ยนี่ไง ล่อแล้วครับอาร์ตเว้ยเฮ้ยล่ออีกแล้วครับ เหยื่อไม่เด็ดครับแต่เบ็ดมันครม หวานเจี๊ยบ นี่นะครับ หมายต้นน้ำชาครับผม มาแล้วครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับชมหน้า เฮ้ย นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะออกแล้วครับผม ใครจะมาซ้ำมาซ้ำได้เลยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว ปั๊บเข้าสวิงแล้วครับผมอื้อหือสวดยอดครับ ยี่สกครับผม
ระวังสแตนข้างหลัง
ไซส์ห้าหกโลครับขั้นต่ำนี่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  เฮ้ย ยอดจริงครับนี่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 เอาจนได้ครับ
เอาจนได้ครับ
เฮ้ย สุดยอด หวานเจี๊ยบ เฮ้ยยะ เอออย่าส่องไฟดิแหมมองไม่เห็นยะ หล่อเลยครับหล่อเลย ไปอย่างเดียวเลยครับโอ้ยล้างมันไว้ล้างมันไว้
เอาเรือไหม
ล้างมันไว้
เอาเรือดีกว่า
ล้างมันไว้
มาขึ้นเรือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ
มาขึ้นเรือ
ไป้แล้ว
ไม่
โอ้โหเฮีย
บอกให้มันไปแล้วก็เอาเรือ มันไม่มาแล้วอย่างนั้นน่ะ